โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไคศรี อัลเลน กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ และกัลยาณมิตรรัตนาภรณ์ ชิฟแมน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วย ส่วนภาคบ่ายหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกระทงธรรม โดยมีกัลยาณมิตรไคศรี อัลเลน และกัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมกันลอยกระทงธรรม ถวายเป็นพุทธบูชา ถือเป็นการชำระกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ โดยนึกถึงพระรัตนตรัย และทำใจให้หยุดนิ่ง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้น้อมถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระสมุห์สิทธิพันธ์ ทีปะธัมโม เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีค่ะ